สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนการปักตัวหนอนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสะดึงแล้วก็ผ้าหรือเสื้อนักเรียนที่เราจะปักนะคะ มีเข็มก็ได้ มีดินสอ ไม้บรรทัดแล้วก็กรรไกรค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราวัดขีดที่เราจะปักตัวหนอนนะคะ ประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วก็เอาดินสอขีดเส้นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะเริ่มการปักกันนะคะ นี่นะคะทุกคน แสงมันไม่โฟกัสเลย นี่ค่ะเดี๋ยวจะปักวนๆวนแบบนี้ประมาณ4รอบนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ตัวหนอนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ